หงส์น้อยนะคะ เขาไม่ยอมบินค่ะ เขาก็จะอยู่บนหลังของคุณพ่อนะคะ หงส์น้อยตัวจ้อยไม่คอยหัดบิน ทุกวันเคยชินปีนขึ้นหลังพ่อ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย หงส์น้อยหัดบิน เล่มนี้นะคะ เป็นเล่มที่ 4 ในชุด 5 เล่มของสัตว์ป่าหิมพานต์ค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยดูสัตว์ป่าหิมพานต์ 3 ตัวแรก สามารถคลิกลิงก์ที่พิงจะทิ้งไว้ด้านบนหรือว่าด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ เล่มนี้ได้รับรางวัลหนังสือดีเด่นสำหรับเด็กอายุ 3-5 ปีด้วยค่ะ โดยเป็นเรื่องราวของเจ้าหงส์น้อยนะคะ ที่มันไม่ยอมบิน แต่ว่าเมื่อเกิดเหตุร้ายกับเพื่อนกบของมันนะคะ มันก็บินจนได้ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย หงส์นะคะ เป็นนกในตระกูลสูงมีเสียงไพเราะเป็นพาหนะของพระพรหมค่ะ หงส์น้อยนะคะ เขาไม่ยอมบินค่ะ เขาก็จะอยู่บนหลังของคุณพ่อนะคะ หงส์น้อยตัวจ้อยไม่คอยหัดบิน ทุกวันเคยชินปีนขึ้นหลังพ่อ ไม่ยอมกางปีกหลบหลีกย่อท้อเกาะแต่แม่พ่อเฝ้ารอตลอดไป หนังสือจะแต่งด้วยคำคล้องจองนะคะ คุณพ่อก็พยายามมาสอนลูกหงส์ค่ะให้หัดบิน และหงส์ก็จะมีเพื่อนนะคะ เป็นเจ้ากบ2ตัวนี้ค่ะ ก็ไปหัดบินตามโขดหินนะคะ แต่คราวนี้ก็จะไปลองหาที่บินค่ะ ไปที่ผาหินสูงๆนะคะ แต่ว่าเพื่อนกบค่ะ ถูกจับตัวไปจากนกสดายุนะคะ มาจับเพื่อนกบไปค่ะ คราวนี้หงส์น้อยก็ต้องรีบตามไปช่วยแล้วนะคะ พอนกสดายุหันมาค่ะ เห็นว่ามีคนตามมาเลยตกใจค่ะ ปล่อยกบลงมา แล้วเจ้าหงส์น้อยนะคะ ก็รีบพุ่งไปรับเลยค่ะ คราวนี้นะคะ หงส์น้อยก็หัดบินได้แล้ว ด้านท้ายค่ะ ก็จะมีให้หาจุดที่แตกต่างกันในภาพให้ครบ 8 จุดนะคะ เรื่องและภาพโดยคุณนรินทร์เซียวพิบูลกิจค่ะ คำกรโดยคุณปิติพร วทาธิยาพรค่ะ เป็นเรื่องที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เล่มนี้ได้รับรางวัลดีเด่นหนังสือสำหรับเด็ก 3-5 ปีด้วย พุทธศักราช 2549 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ